มิสเตอร์หมึกคลิปวิดีโอนี้ครับ อัปเดตใหม่อย่างเป็นทางการสำหรับ Five Nights Tower Defense ว้าว เพื่อนๆดูดิ ล็อบบี้ใหม่ครับผม อันนี้เพิ่งเข้ามาครั้งแรกพร้อมกันกับเพื่อนๆเลยนะ เมื่อวานเนี่ยที่อัปเดตผมไม่ได้เล่นนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีเวลา เพราะว่าทุกๆวันจันทร์เนี่ยต้องทำงานนะครับ เพื่อนๆก็จะเป็นคลิปดองซะมากกว่าที่เพื่อนๆเห็นกันนะ โอเค เราลองมาสำรวจกันก่อนนะครับว่าในส่วนของล็อบบี้ใหม่ มีอะไรใหม่อีกนะครับ ดูดีเนาะ เพื่อนๆดูดิ ดูดีมากเลยอะ่ะ ดูดีกว่าอีเวนท์ที่มันผ่านมาอีกนะครับ ผู้พัฒนาเขาตัดสินใจแบบปรับแต่งทุกอย่างใหม่หมด ก็ไม่แปลกครับที่เขาจะเลื่อนเวลาอัปเดต เพราะว่าดูจากงานแล้วเนี่ยก็ควรจะเลื่อนแหละครับผมทำไม่ทันนะครับเพื่อนๆ Fz Shop ร้านขายตัวละคร map Five Nights Tower Defense Toilet Tower Defense และเกมสุดฮิตอื่นๆ ร้านมีบริการรับกด game pass rate 6ทุก map เติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ผมหาในส่วนของบอร์ดอัปเดตไม่เจอ อันนี้เป็นที่ EVO กับ Enchant บอร์ดอัปเดตอยู่ตรงไหนเนี่ย จริงๆผมเปิด Discord น่าจะดีกว่า แต่นี้เขาให้กระโดด กระโดดลงมาปั๊บ warp มา เฮ้ย อีเวนต์ใหม่เหรอ เออใช่ดิ เพราะว่าอัปเดตอีเวนต์ <laughs> ที่ลงเป็นแบบนี้เลยเหรอ มีให้เก็บเกียร์ด้วยเกียร์ก็คือเหรียญใหม่นั่นเองนะครับผม Steampunk อัปเดต มีในส่วนของ Diver Endo ครับ กับ Steampunk Manger นะครับเพื่อนๆ ใน tier ที่ 30 ตัวฟรีกับตัว pass อันนี้นะครับผม 799 นะ ผมมีอยู่มั้ง ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมี pass ดองไว้อยู่นี่ไง แต่ยังไม่ใช้นะ เพราะว่าไม่มีเวลาครับ เดี๋ยวเอาไว้ใช้ในส่วนของคริสต์มาสทีเดียว จะได้คุ้มๆนะครับผม แล้วก็ที่ summon unit นะครับ ก็จะเป็น Steampunk ใหม่หมดเลยวู้มีน้ำยาด้วย ครั้งก่อนเพิ่งบ่นไปไม่มีน้ำยาตอนนี้มีแล้วนะครับผมไม่รู้ว่ามีให้ drop ฟรีหรือเปล่าในส่วนของน้ำยา Luck กับ Super Luck นะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่มีให้ drop ฟรีอาจจะมีคนใช้ Robux ซื้อแล้วก็เอาไปขายใน Trading Plaza นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปหาซื้อได้นะ ถ้าเราเป็นสายฟรีอ่ะนะครับผมแล้วก็มี Shiny Hunter อันใหม่นะครับผมโอ้โหราคาร้อนแรงอยู่เหมือนกันครับ 1,799 Robux ราคาก็ใช้ได้เลยนะ อันเนี้ยค่อนข้างสูงนะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้เล่นนะครับผมแล้วก็ Exclusive Unit Exclusive Unit 399 เป็นเจ้า Mechanic นะครับ Mechanic อันตอนนะครับผม character ก็จะเป็นแบบนี้เลย Mechanic Afton นะครับผมแหมอ่านยังไงของเราวะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้จะเปิดอีก 4 วัน Endless ไหมเพราะว่าอันนี้เป็นที่ให้เล่น 2 ฝั่งน่าจะเป็นเล่นปกติแสดงว่าอีก 4 วันถึงจะเป็น Endless นะครับผมเพราะฉะนั้นผมยังไม่ฟาร์มนะ ผมรอ Endless มาค่อยฟาร์มยาวๆทีเดียวนะครับผมแล้วก็ราคา 99 Robux นะครับ เจ้า Puppet เป็นตัว Exclusive ใหม่เหมือนกัน หรือว่าใครเป็นสายฟรีก็ 100,000 เกียร์นะครับผมฟาร์มกันตาเหลือกเลยนะครับ รอ Endless มาก่อนก็ได้เพื่อนๆค่อยฟาร์ม เพราะว่าถ้าฟาร์มปกติตรงเนี้ยมันค่อนข้างยากนะกว่าจะเก็บครบ 100,000 ผมว่านะ เจ้า Doodle Puppet นะครับผม AFK Area อันนี้ไง เจอแล้วนะครับผมบอร์ดนะครับ มีในส่วนของล็อบบี้ใหม่ Steampunk Event 2 Exclusive นะครับผม 2 Steampunk Game นะครับ Luck Potion Shiny Hunter Ticket Shiny Hunter Ticket นะครับผม Steampunk Summon แล้วก็ Event Quest Event Quest ยังไม่เห็นเลยนะครับผมหมายถึงอันนี้หรือเปล่า ถ้าหมายถึงอันนี้ก็คือปกตินะครับเพื่อนๆแต่ถ้ามี quest เพิ่มเข้ามาแล้วผมพลาดตรงไหนไปเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เช็ค Discord เหมือนกัน เข้ามาเลยนะครับผม ผมช้าแล้วไง ก็เลยแบบเข้ามาดูในเกมเลยดีกว่านะครับ <laughs> เมื่อวานไม่ได้เล่นแบบที่บอกนะครับว่าติดงานเนาะ Prize Corner มีอะไรบ้าง Merchant Merchant นี่ไง ใช้ soul ซื้อได้นะครับผมฟาร์ม soul มาซื้อกันได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้เพื่อนๆ อันนี้เป็นตัว 100,000 เหรียญนะครับผม ใครเป็นสายฟรีนะครับ ใช้ soul ซื้อได้นะ แล้วก็ Index อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็น quest นะครับ ถ้าเราเล่นเก็บครบอ่ะเกมที่ 1 Easy อ่ะมันก็จะขึ้นแบบนี้ หมายความว่าเราเล่นไปแล้ว Medium Hard เราก็จะเหลือ Possible กับ Nightmare พอเพื่อนๆเล่นครบปั๊บ ก็มากดรับตรงนี้ได้เลยได้ไป 15 soul นะครับผมเป็นอีกหนึ่งวิธีในการฟาร์ม soul ที่ดีนะ ก็แนะนำนะครับ ใครที่ผ่านแล้วเนี่ยเวลาผ่านเนี่ยคือเก็บ ผมอ๋อ ก็คือเราเก็บให้ครบทุกด่านนะครับ เก็บ Easy ครบทุกด่านใช่ไหมแล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Medium ครบทุกด่านนะครับ เพื่อนๆเก็บแบบนี้นะ วิธีการเก็บให้ครบนะครับผมไม่ใช่ว่าเราเล่น Easy แค่แบบด่านใดด่านเดียวเท่านั้นเนี่ยไม่ใช่นะครับผม แล้วทำไมของผมมันขึ้นเคมไปแล้วอะ งงมากนะครับผมมันมี ED นะ หมายความว่าเรากดรับไปแล้ว แต่ว่าตรงนี้ เดี๋ยว อ๋อ คือ possible กับ Nightmare น่ะสีมันหมองอะเพื่อนๆ มันจะดูยากหน่อย สีมันจะเป็นครึ้มๆอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าอันไหนที่เรายังไม่ทำเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะ อันนี้คือเราทำสำเร็จแล้ว แต่พวกนี้ทำไมกดรับไม่ได้ งง เพราะว่ามันขึ้นครบหมดแล้ว อันนี้กดรับไปแล้ว เหลืออันนี้ อันนี้ อันนี้ อาจจะบั๊กครับ เดี๋ยวต้องออกเข้าใหม่ ไม่เป็นไรนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของ unit ที่เก็บสะสมแล้วก็ได้เหรียญนะครับเพื่อนๆ สะสมเป็นคอลเลกชันนะครับผม มีตรงไหนอีก ตรงไหนที่เรายังไม่ได้เช็คกัน อีเวนต์โดดลงไปดูแล้ว Unit Workshop Unit Workshop เราเช็คยัง AFK Area เดี๋ยวเข้าไปนะครับเพื่อนๆ Unit Workshop ก็มีแค่ Enchant กับEvo นะครับผม ตัวเก่ายังอยู่นะ Pop Star Chica เนี่ย หรือว่า Chica ร่างมิกุนะครับผม อันนี้ Endless Endless ก็เป็นล็อบบี้ใหม่ เฮ้ย ดูดีอ่ะ อันนี้คือ เดี๋ยว สงสัยว่า เป็นแค่ป้ายเฉยๆใช่ไหม หรือว่ายังไง teleport มา ปุ๊บ เฮ้ย อันนี้มันคืออะไรครับเนี่ย อ๋อ เป็นล็อบบี้ในส่วนของ e n l e s อย่างเดียวแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ผมขอดู AFK Area หน่อย AFK มี unit ตัวใหม่มาไหม หรือว่ายังเป็นเหมือนเดิมนะครับผม เป็นกล่องเก่าใช่ไหม b y t e d Present เนี่ย ยังเป็นกล่องเก่าอยู่นะครับ Trading Plaza เจอห้อง Pro แล้วนะครับผม อันนี้คือปรับปรุงใหม่นะครับ พอเข้ามาชนปุ๊บ ก็จะขึ้น normal กับ Pro เลย Pro เนี่ย 300 win นะครับเพื่อนๆ แล้วก็สามารถ search อันนี้น่าจะเป็น tag ห้องหรือเปล่า ผมเดานะ น่าจะเป็น tag ด้านในหรือว่า อ๋อ ไม่ใช่เป็น join player เพื่อนๆพิมพ์ชื่อเพื่อนหรือว่าชื่อของผู้ขายที่เราต้องการจะวาร์ปเข้าไปซื้อได้เลยตรงเนี้ย แล้วก็กดจอยตามเขานะครับผม โอเค ผมลองไปดูห้อง Pro สิว่าขายของต่างจากห้อง normal ยังไงนะครับ 300 win ขึ้นไปครับ ถึงจะเข้าห้อง Pro ได้ เข้ามาปุ๊บออกปั๊บทันทีเลยนะครับผม ทั้งเซิร์ฟมีอยู่ 2 คน <laughs> เดี๋ยวห้อง Pro มันขายยากหรืออะไรยังไง ไม่แน่ใจนะครับผมเขาถึงมาอยู่ห้อง normal กันหมด หมดแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของ Discord กันบ้างนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของ Exclusive Unit ตรงนี้ผมรีวิวไปยัง เหมือนจะยังหรือเปล่า ผมจำไม่ได้อะ Secret Rockstar Foxy เนี่ย ที่แน่ๆ3ตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวนะครับผมแต่อันนี้ไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวขอดูตัวแป๊บหนึ่งฮะ อ๋อ ยังไม่ได้รีวิวเพราะว่าผมไม่มี Rockstar Foxy ตัวยังไม่ครบนะครับผมใช่ๆขาดตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ลืมไปเลยว่าทุกๆอัปเดตมีโค้ดใหม่มาด้วยนะครับผมเพื่อนๆแต่เดี๋ยวเราค่อยไปกรอกโค้ดกันนะ แล้วก็ผู้พัฒนาครับเขาทำการประกาศรับสมัคร moderator นะครับใครที่เป็นสายนี้ก็สามารถมาสมัครได้นะ ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะครับผมสมัครไปเผื่อได้เป็นทีมงาน Five Nights Tower Defense นะครับผมเพื่อนๆมีการ buff ในส่วนของ unit ใหม่ด้วยนะครับผม unit มีการ buff 1 2 3 4 4 ตัวนะครับตัวแรกเลยคือเจ้า Astro Bonnie Damage 800 เป็น 1,600 นะครับผมอ๋อเป็นตัวเดียว ตัวเดียวหมดเลยแต่ว่า buff ไป 4 อย่างนะครับ แล้วก็ราคาในการวางเนี่ย จากเดิมที 50K ลดเหลือ 25K ครับ ถัดมานะครับผม limit ในการวางตอนแรก 3 นะครับ โดนจำกัดเหลือ 2 แล้วนะครับ แล้วก็ 100% anti regen นะครับผม on target enemy นะครับเพื่อนๆ คือโดน damage แบบ 100%เลยนะครับสำหรับศัตรูที่เขาอยู่ในเส้นรัศมีการโจมตีของเขาเนี่ยนะครับผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการ nerf นะครับผม nerf ตัวไหนเอ่ย Lower Overseer Foxy Payment ราคา 8,000 นะครับ อ๋อ ไม่ได้ nerf ดิ buff ดิ 8,000 เหลือ 6,000 นะครับเพื่อนๆ ราคาในการวางนะ ไม่รู้ว่าตัวไหน น่าจะตัวใหม่มั้งนะครับ ใส่โค้ดกันมา โค้ดแรกนะครับผมรบกวนเพื่อนๆช่วยพิมพ์ไว้ให้ด้วยนะเหมือนเดิมนะครับผมโค้ดแรกสำหรับอัปเดต 23 รับมา 1,000 โทเค็นนะครับ ถัดมาเป็น New Lobby ครับผมรับมาอีก 1,000 โทเค็นครับ ถัดมา potion ตอนแรกตกใจคิดว่าจะได้ potion นะครับผม ได้15 โซนะ ถัดมา Steampunk ครับ รับไป 200 เกียร์ครับผม ถัดมาเป็น Sprocket นะครับผม รับมาอีก 100 เกียร์ และโค้ดสุดท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กรอกนะครับผม Five Nights ใส่ STD แบบนี้นะครับ ก็จะได้รับไป 100 โทเค็นนะครับผม โอเค โค้ดทั้งหมดมีประมาณนี้ที่เหลือไม่ต้องกรอกแล้วนะครับผมพวกคลิปเก่าๆเนี่ยคือหมดอายุไปแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้คือโค้ดที่กรอกได้นะครับยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะ เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อนนะครับผมฟาร์มได้ตัวมาแล้วเดี๋ยวจะเอามาสุ่มรีวิวให้กับเพื่อนๆดูครับ